สวัสดีค่ะ มาพบกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 กันเลยค่ะ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ แล้วก็แผนที่อากาศนะคะ ในบริเวณประเทศไทยนะคะ มีแนวร่องมรสุมนะคะพาดผ่านประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบนนะคะ ประกอบกับยังคงมีเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในบริเวณประเทศไทยนะคะ มีฝนตกหนักที่เกิดขึ้นได้ในหลาย ๆ พื้นที่เลย รวมถึงมีโอกาสมีฝนตกหนักมากนะคะ ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะ ส่วนภาพดาวเทียมนะคะ ในช่วงเช้านี้นะคะ ในบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ โดยภาพรวมแล้วกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะคะ จะอยู่ทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ ทั้งทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในฝั่งอันดามันและอ่าวไทยค่ะ ซึ่งในบริเวณดังกล่าวนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากได้ค่ะ สำหรับในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ มีพายุโซนร้อนโพดุลนะคะ มีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกนะคะ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวผ่านบริเวณพื้นที่เกาะไต้หวันนะคะ ในช่วงวันที่ 13 ถึง 14 สิงหาคมนี้นะคะ ซึ่งพายุนี้นะคะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ สำหรับการพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ ในบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะคะ โดยเฉพาะทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของฝนตกหนักที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ก็ขอให้ประชาชนนะคะ ในบริเวณประเทศไทยนะคะระวังอันตรายจากเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นมาได้ค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมานะคะ ความเร็วลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะสำหรับคลื่นลมนะคะ ในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่พังงาลงไปนะคะ ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนบนนะคะ ก็ยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมเช่นเดียวกันนะคะ ความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะสำหรับคลื่นลมในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างนะคะ ความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือนะคะ ทั้งในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะสำหรับการพยากรณ์อากาศนะคะ ในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้า เริ่มจากการพยากรณ์อากาศในพื้นที่ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ หากประชาชนต้องการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ หรือประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือโทร 023994012-13 และ 1182 ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ